สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนครับ มาโปรโมทงานจุ้ยลุ่ยที่ restpace วันเสาร์นี้ครับ เสาร์นี้ ยี่สิบหก มีนาคม เสาร์สุดท้ายของเดือนครับ เวลา ห้าโมงเย็นถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มครับ มาโปรโมทกันตรงๆจริงจังเลยครับ เนื่องด้วยว่า อยากเล่นดนตรี อยากร้องเพลงเนี่ย ร้องเพลง แล้วก็ใช้เพลง แต่ละเพลงที่เลือกที่คัดที่สรรมาเนี่ย ในการสื่อ สื่อเรื่องราวเกี่ยวกับการวิ่งครับ นี่ ธีมมีแค่นี้เองครับ ใช้เพลงแต่ละเพลง ห้าเพลง หกเพลง เจ็ดเพลง สิบเพลง กี่เพลงก็ไม่รู้ภายในเวลาที่เรามีเนี่ยแหละ เล่นหนึ่งเพลงก็เล่าว่าเรามีความคิดอะไรยังไง เกี่ยวกับการวิ่งที่ใช้เพลงนี้สะท้อนออกมา เพราะฉะนั้นแต่ละเพลงก็ผมยังนั่งลิสต์อยู่เลยครับ ตอนนี้ได้ ห้าหก เพลงแล้วครับ ก็ไม่ใช่เพลงฮิตตอนนี้ ไม่ใช่เพลงโกโกวา ไม่ใช่เพลง เอออาจจะมีโกโกวาก็ได้เนาะ ถ้าเกิดใครใส่ชุดโกโกวาวิ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ละเพลงมันก็มันก็มีความหมายที่ผมที่มันทัชทัชเราทัชผมนะครับ ผมก็จะใช้เพลงพวกนี้สื่อหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆไป จุ้ยลุยเนี่ยมันเป็นงานดนตรีแคมป์ music camp งานหนึ่งที่ผมไปมาที่เชียงใหม่เมื่อในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาผมชอบรูปแบบเขามากนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าขอก๊อปเขามาก๊อปหนึ่งก๊อปชื่อมาแต่รูปแบบอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ exactly นะครับ เพราะว่าอันนั้นเขามีสถานที่มีบรรยากาศที่ดีมีธีมความรัก สิบสี่ กุมภาเนาะมีหลายศิลปินของผมเนี่ยมันก็มีผมโดดเดี่ยว alone เลยครับ กับเพื่อนบางคนที่ช่วยเหลือผมนะณวันนั้นก็จะมาในวันที่เสาร์นี้ด้วย เครื่องเสียง เครื่องดนตรี ช่างเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ที่ช่วยที่ช่วยก่อนนะครับอ๋อนี่เป็นตัวอย่างเพลงเพลงหนึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่เพลงผมทั้งหมดนะครับ เพลงที่ผมแต่งก็มีก็คือเพลงที่จะเล่นให้ฟังแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นเพลงอื่นๆที่เรารู้จักกันนี่แหละนะครับ ที่มันสื่อความหมายได้ อย่างเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมเคยเขียนเอาไว้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันมันเขียนไว้ก่อนมาวิ่งอีกครับ แต่ก็คิดว่ามันมันความหมายมันใช่กับเรื่องวิ่งมากๆเลยครับ Look into the mirror, someone To me. Told me that your life will not be easy. There's so many things to fight. Are you ready? Give up if you don't wanna try, if it makes you happy. ก็นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันยังมั่วซั่วอยู่มากเลย ผมก็เพิ่งเอาออกมาแกะวันนี้เนี่ยแหละ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมนับคนอยู่ครับ นับได้หกคนแล้วครับ เยอะมากเลยครับ <laughs> ก็นั่นแหละที่ต้องนับเพราะว่าที่มันน้อยครับ ผมจะได้จัดเก้าองเก้าอี้เตรียมให้ถูก หรือถ้าแนะนำก็เอาเอาเก้าอี้สนามมาเองจะดีมากครับ เอ่อ สิ่งที่อยากให้เอามาอีกอย่างคือของส่วนตัวครับ จะเป็นของวิ่งของไม่วิ่งอะไรก็ได้ของที่เพื่อนรักเพื่อนหวงเพื่อนมีความหมายกับเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนพร้อมที่จะให้คนอื่นได้โดยเต็มใจครับ ได้ได้ให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนครับ ของสิ่งนั้นหนึ่งอย่างก็พอครับ เพื่อนให้ไปแล้วเพื่อนไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนครับ แต่รูปแบบในการให้ของผมในวันนั้นผมเรียกว่าเทรดนะครับ เทรดคือการแลกกันครับ เพื่อนอย่าหวังว่าจะได้อะไรตอบแทน แต่ดูว่าเพื่อนจะได้อะไรกลับมาครับ ผมว่าแบบนี้มันมันเซอร์ไพรส์ดีอะครับ ก็พูดง่ายๆคือให้เอามาแลกกันแหละครับ แต่ตั้งเป้าว่าอย่าอย่าหวังว่าจะได้อะไรจากใครอย่างนี้ดีกว่าครับ เนาะเอามาแลกกัน ผมก็มีครับของผมก็มีครับ พอใจสิ่งไหนของใครก็คุยกันเลยครับ ก็คุยกันแลกกันไปครับ มีแค่นี้เองครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ วันงานนี้ครับ มีเครื่องดื่มนิดหน่อยที่เพื่อนอาจจะต้องซื้อต้องหาต้องจ่ายเองอะไรเงี้ย ผมจะเตรียมไว้ให้ครับ เจอกันนะครับ วันเสาร์นี้มาได้ตั้งแต่สี่โมงแดดร่มลมตกมาครับ กลางวันอย่ามาเลยครับ ร้อนครับ นะ ขอบคุณครับ
ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยที่ได้ชื่นชม ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยที่ได้เฝ้ามอง